ครับผม กราบสวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหวยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องนะครับสูตรหวยน้าอ้วนนะครับผม ช่องที่นำแนวทางครับสูตรหวยคำนวณเลขเด็ดอาจารย์ดัง มาให้พี่น้องคิดพิจารณากันนะครับเนาะ ชอบจัดขัดผ่านพี่น้องนะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ แต่นะครับผมก็จะทำให้ดีและก็ทำให้ดีที่สุดนะครับผม เอามา มาแล้วเสียงแจ๋วๆ พ่อใหญ่อ้วนผู้เก่าพี่น้องเอ๋ย เอาแนวทางมาฝากต้อนซุมหมู่เจ้าให้ปังหมานล้นผู้สุคน เอานะครับ ข้อมูลเก่าข้อมูลใหม่ก็จะมาให้ชมเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่านะครับของเรานะมันเดินมาสองงวดแล้วพี่น้องนะครับ เข้าหลุดยังไงก็ขออภัยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็ทำเต็มที่แล้วพี่น้องนี่ เนี่ยวันที่ 1 กรกฎาคม 68 นะครับ มันออก 46 พี่น้องนี่นะครับเนาะ หวยออกมาที่ 46 เด้อนะครับ นี่นะพี่น้อง ออกมาที่ 46 นะครับ ของเราก็เข้าอยู่นี่นะครับ ผมให้ไปสี่คู่ ให้พี่น้องไปเน้นไปที่ 4 ก็มาที่ 46 นะครับผม ส่วนล่างก็วืดไปตามสูตรนะครับ สามตัวก็เกือบโดนนะครับ แล้วมาดูของวันที่ 16 นะครับ นี่ วันที่ 16 นะครับ หวยออกมาที่นะครับ 324 นะพี่น้องเนาะ ใช่ไหม เออ จริงนะครับ 324 นะครับ ของเรานะครับ 324 นะครับ นี่นะครับ เข้ามานะครับ ให้สามคู่วัดใจเลขธูปนะครับ มาที่ 24 นะครับ ส่วนชุดบนฟันให้ที่ 24 นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นงวดที่ 2 ที่มันเข้าตรงๆนะครับ แล้วก็ 26 นี่เป็นชุดกันก็มาล่างไปนะครับ ส่วนวิ่งรูดนี่ยังไม่หลุดนะ ทุกสูตรก็อยู่ในนี้แหละพี่น้อง แล้วค่อยมาชมกันนะครับ พี่น้องไปย้อนเบิ้งนะครับ คลิปที่ผมสรุปทั้งสองงวดเลยนะครับ ก็มานะครับ ได้เฮได้ปังกันพี่น้อง ก็วันนี้นะครับ ก็จะมาสรุปคร่าวๆให้พี่น้องกันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ 31 นะพี่น้องเนาะ ก็สิมาสรุปให้พี่น้องนะครับ ชุดบนที่ผมลงไปแล้วนะครับ ชุดบนนะครับ ชุดบน ชุดบน เนี่ยนะพี่น้อง 110 หน่วยที่ยังไม่หลุดที่เดินดีอยู่นะครับ มี 7 8 9 พี่น้อง แล้วก็คู่โต๊ดบนชนแล้วมานะครับ งวดก่อนชนที่ 2 ก็มาที่ 2 นะครับ งวดนี้ชนที่ 4 เด้อพี่น้อง นี่เน้นๆเลย 4 นะครับ แล้วก็บนนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอะ ก็ผมลงไม่กี่สูตรเลยพี่น้องนะครับเนาะ ทำให้แล้วก็อยู่ประมาณนี้แหละ นี่ สองตัวบน 1 สิงหานะครับ เอานะครับ มาเบิ่งชมกันเลยนะครับว่านะครับ ความน่าจะเป็นตัวไหนน่าจะเป็นจะมานะครับ งวดนี้นะพี่น้องเนาะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เดินมา2งวดนี้นะครับ ได้เฮกันยกเลยนะครับ เข้าตัวเน้นด้วยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวก็ต้องดูตำราไปด้วยพี่น้องนะครับ บนงวดนี้นะครับ บนนะครับ เด่นงวดนี้นะครับมาบนนะครับ ผมยกให้นะครับ6นะครับและ4นี่พี่น้องผมยกให้6กับ4นะครับ มาชุดบนนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะตลบหลังเราไหมนะครับ6กับ4เนาะพี่น้องเนาะ แล้วตัวไหน6กับ4ตัวไหนหน้ามานะครับ6กับ4นะครับ ก็จะมีนะครับ ชุดที่มี6เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีนะครับ6 4นะครับ6 3แล้วก็มา6 7นะครับ4นะครับ มีชุดไหน4นะครับ ก็จะมี41นะครับ42ไปแล้วนะครับ แล้วก็มา43แล้วก็มาที่47นะครับ นี่คือชุดบนนะครับ หรือความน่าจะเป็นนะครับ ตัวเลขแนวทางพี่น้องนะครับ แล้วผมมาเด่นให้ทีหลังนะครับเนาะ ผมจะลงนะครับ ผมจะลงคลิปนี้ให้จบนะครับ ก็จะรวมทั้งบนทั้งล่างให้พี่น้องเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเช้าวันที่1เราค่อยมานะครับสรุปกันสายด่วนให้พี่น้องนะครับเนาะ ส่วนชุดล่างนะพี่น้องชุดล่างนะครับ ให้ความน่าจะเป็นนะครับ8นะครับ และ9นะครับ นี่คือความน่าจะเป็นของชุดล่างนะครับ ไม่รู้เห็นหมดไหมเดี๋ยวขอแผนกล้องออกไปก่อนพี่น้องนะครับ8กับ9นะครับ วันนี้ผมหวั่นมากเลยพี่น้องแนวทางผมนะครับ ผมหวั่นยังไงเพราะตัวเลขมันไม่นิ่งนะครับนะครับ เพราะมี8อะไรก็จะมี82ครับ85แล้วก็มาที่89นะครับ9อะไรนะพี่น้องก็จะมี92นะครับ95แล้วก็มาที่นะครับ97เนี่ย6คู่นะครับ แล้วเรามาดูว่าความน่าจะเป็นของตัวเลขนะครับ เพราะว่าผมต้องเทียบชนด้วยพี่น้องนี่นะครับ นี่ 90 นี่ 789นะไม่ใช่เป็น 90 789 นะครับ บนนี่เขามาแน่ๆ 1 ตัวถึง 2 ตัวนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมาหลักร้อยนะพี่น้องนะครับ ไม่ร้อยก็ลงล่างเลยงวดนี้เพราะว่าเขาเดินยาวแล้ว งวดที่ 30 แล้วพี่น้องนี่นะครับ ถ้าเขายังมานะครับ ถ้าเกิดว่ามาในชุดนี้นะพี่น้อง มาชุดที่มี 789 นะครับ ถ้ามี 789 นะครับ ผมก็จะให้ไปประมาณนี้นะพี่น้อง ผมจะให้พี่น้องไป 9 นะครับ ถ้ามี 9 เนาะก็จะมี 93 ในชุดกันนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มาโต๊ดได้พี่น้องเนี่ย 93 นะครับ แล้วก็มาที่ 96 นะครับ มันเป็นตัวออกยากพี่น้องนะครับเนาะ เอามาเบิ้งนะครับ ความน่าจะเป็นของชุดล่างนะครับ ชุดกันนะครับ กันเด้อพี่น้องนี่ ตัวมันเป็นตัวเลขไม่เยอะหรอกงวดนี้ผมไม่ลงเยอะให้นะครับ ผมนะพี่น้อง ผมก็กลัวเหมือนกันในตัวติดเนี่ย2 3 5เนี่ย ผมว่านะ52นะครับกับ32นะครับ นี่คือตัวติดนะครับ2ชุดนี้นะครับ ผมเอามาจับใส่กันนะครับ แล้วนะครับตัวไหนเน้นตัวไหนน่าลุ้นน่าลอง สายวิ่งรูดนี่ผมแนะนำเลยนะครับงวดนี้ผมแนะนำเลยสายวิ่งรูดเนาะพี่น้องเนาะ สายวิ่งนะครับ ผมให้ไปที่6นะครับ ส่วนชุดนี้นะครับ ผมให้ไปที่8นะครับ6กับ8มาดูซิตัวไหนจะมานะครับ เน้นนะครับ นี่ก็เน้น เดี๋ยวเช้าวันหวยออกเรามาเอาเด้อพี่น้อง3 โมงเช้าเดี๋ยวจะให้เลขธูปไปด้วยนะครับงวดก่อนให้3คู่แบบตรงๆเลย <laughs> เอานะครับ6ก็จะมี64นะครับ63 67นะครับ3คู่นะพี่น้องนี่ก็เป็นชุดกันที่9669นะครับ แล้วส่วน8นะครับก็จะมีนะครับ82 85แล้วก็89นะครับ ถ้าเผื่อหลุดเด้อพี่น้องนี่คือการเผื่อนะครับ ถ้าเกิดว่ามันหลุดมาพี่น้องเรียงไว้ที่52นะครับ ชุดนี้ก็เป็นตัวรองไปนะครับ ก็ตัวชุดกันอย่างละชุดนะครับ ก็เน้นให้ที่6แล้วกันสายวิ่งรูดนะ64 63นะครับ67แล้วก็69นะครับ ส่วนล่างก็จะมี8นะครับ82 85 89แล้วก็52นะครับ เป็นชุดกันเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าพี่น้องมาเก่านะครับ พี่น้องก็จับเอา92 95 97นะครับ มันออกได้สุดตัวได้พี่น้อง มันออกได้ทุกตัวนะครับ ออกได้ทุกตัวโดยเฉพาะ6นี่นะพี่น้อง ถ้างวดนี้นะครับ ความน่าจะเป็นผมผิดพลาดนะพี่น้องเนาะ 06 ตัวเดียว น่าลุ้นมากนะครับ แต่ไม่เขียนพี่น้องมันเยอะตัว เดี๋ยวนะครับเช้าวันที่ 1 นะครับ เดี๋ยวผมมาฟันให้ทั้งบนทั้งล่าง บน 2 ชุด ล่าง 2 ชุด เดี๋ยวผมมาฟันให้เลยนะครับ ตัวไหนน่ามานะครับ เอาไว้เป็นแนวทางก่อนพี่น้องนะครับ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ก่อนนะครับ เพื่อนะครับมันอั้นมันเต็มเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายพี่น้องเฮงปังหมานโชคดีร่ำรวย ถูกหวยและลอตเตอรี่รัฐบาลไทยให้แล้ว ฝันให้เน้นๆแล้วนะครับ มักจัดขัดผ่านพี่น้อง ทุกตัวเลขทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ให้ทุกคนโชคดีเฮงปังหมานโชคดีครับผม